สวัสดีครับวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่วัตฟอร์ดกับแมนยูนะครับ เกมเหย้าของวัตฟอร์ดนะครับ เคยแพ้แมนยูในติด เกิน 1 ประตูนะครับ แค่เกมเดียวเท่านั้นที่เจอกันมาตั้งแต่ปี 2016 และใน5เกมหลังสุด เป็นเกมเหย้าอยู่ 2 เกมนะครับ ได้ชนะ 1 แพ้ 2 แพ้แค่ 1-2 อีก 1 เกมนะครับ แต่ว่าผลงานช่วงนี้ของวัตฟอร์ดบ่ค่อยไหวนะครับ ชนะแค่เกมเดียวอีก 4 เกมแพ้ทั้งเบิดนะครับ มีแพ้เกินลูกเดียวนะครับ ที่แพ้ลิเวอร์พูล ไปด้วยสกอร์ 5-0 ครับนอกนั้น แค่ประตูเดียวตลอด แต่เกมเหย้าก็เอาบ่อยู่เหมือนกันนะครับ ในช่วงนี้แพ้4เสมอ ได้แค่เกมเดียวนะครับ ที่ก่อนหน้านั้นอีก 15 เกมแพ้อีกเกมเดียวเป็นที่รายการคาราบาวครับนะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างปีศาจแดงนะครับ หลังๆก็บ่ค่อยดีนะครับ เกมนี้ต้องไปเยือนก็ยังบ่แน่นะครับ ผลงาน5เกมหลังชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้น เกมเยือนก็ได้ชนะแค่ 2 จาก5เกมนะครับ เหมือนกัน และหลังจากเกมนี้มีรายการยุโรปอยู่อีกด้วยนะครับ ต้องไปเยือน บียาร์เรอัลนะครับ ที่เป็นงานบ่ง่ายนะครับ เกมนี้ <coughs> พอตป็อกบานะครับ ยังติดโทษแบนอยู่นะครับกองหลังตัวหลักอย่างราฟาเอลนะครับ ยังมีอาการบาดเจ็บอีก เทียบแล้วเต็มที่น่าจะชนะได้ ก็น่าจะเฮ็ดได้แค่เบียดกันเท่านั้นนะครับ ฟันธงครับ วัตฟอร์ดน่าจะแพ้แค่ 1-2 นะครับ แมนยูน่าจะเอาชนะได้บ่หลายนะครับโดยสกอร์ประมาณ 2-1 นี่แหละครับ สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจของช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ